สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปที่3หรือ2น่าจะ3แหละ
สวัสดีจ้า
คลิปที่ 3ของคอนเทนต์นี้นะคะ
เออเออ
วันนี้เราก็อยู่กับโดเรมอนนะคะ อยู่กับ มนุษย์ต่างดาวสีฟ้าชมพูนะคะ แล้วก็ เด็กไซเบอร์พังเด็กฮิปฮอปนะคะ แล้วก็ หมวก ใบหนึ่ง
UFO
อ้าวมึงเป็น
UFO
UFO เหรอกูนึก
ใช่นี่นะคะ
ใช่
ว่ามึงเป็นหมวก
อันนี้ UFO นะคะหนึ่งลำหนึ่งเรียกว่าไงอะ
หมวกวิศวกร
UFO หนึ่งอัน <laughs> นะคะ โอเค ลุย
หนึ่งรำไป
go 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 go
ตื่นตื่นไอสัตว์ตื่น
ตื่นจ้า
นอนแดกบ้านแดกเมืองไป
<laughs> ไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้คือต้องไปยังไงเนี่ย <laughs> อย่า
เฮ้ยด้วยไอ้ เหี้ยเหี้ยเลยเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยแล้วสีแดงๆนั้นน่ะ
เออว่ะสีแดงข้างบนคืออะไร
สีแดงๆนี่มันไปได้ปะ โอ้ยมันโอ้แต่ว่าก็ปีนอ๋อหรือว่ามันต้องมีคนมา
เงยหน้าเงยหน้า
เออ
ถ่วงฝั่งนี้หรือเปล่าแล้วคนหนึ่งอะยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ขึ้นไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็
อุ้ย
หัวแตกหัวแตก
<laughs> เอาเดิน
เดินมาเดินมาเดินมา
เดิน เดินเดินมาก่อนอ่ะ
มึงเดินมาตรงนี้คนนึง
เอ้
เอ้ยกูจับไม่ได้เอาใหม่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 เดินไปตรงนู้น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 
ย เดินมาเดินมา โอเค
เอออ้าวหัวแตกอ่ะโอเคมึงเดินมาฝั่งนี้เดินมาฝั่งนี้เดินมาฝั่งนี้
อ่ะ หรือว่าบูเบลต้องมายืนกลางๆก่อนไหม
เดินมายัง เอ้ย
แล้วอ๋อแต่ว่าเขาว่าต้องขึ้นไปบนสุดป่ะถึงจะเดินไปตรงแบบ
โอ้ย
ขอบผนังได้อ่ะ
อ๋อใช่เออมันจะไปอ๋อมันเลื่อนได้ปะ
เออ เฮ้ยจริงเหรอ
แกแนนแก
อะไรเลื่อนอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ลองไปยืนฝั่งนู้นสิแกลองไปยืนฝั่งแกไป
เหมือนเลื่อน
ฝั่งนี้อ่ะ
ยืนฝั่งนู้น ใช่ใช่
มันเหมือนเลื่อนไอคานนี้ได้ปะ
อ่ะอ๋อ
อ้าวทำไมไม่ขึ้น
เออ
เออใช
มันแบบ
่
มันเลื่อนได้ปะ
จัดไปเลยเพื่อน มันต้องจับ
เลื่อนยังไงวะ
<laughs> มันต้องจับแล้วก็เดินบนพื้นอ่ะอ๋อ
อ๋อนี่ไง
เออถูกทาง
เออใช่ใช่มึงอุ้ยฉลาด
โอเค ผมกำลังจะไปโอเคมาถึงตะแกรงขาวๆแล้วทีนี้ต้องไป
ฉลาดมาก เอ อสวย
โอ้โห
ทางไหนต่อทางนี้ใช่ไหมโดดเลย
ลองเลี้ยวไปดิอุ้ย save แล้วไปทุกคน
เซฟแล้ว เกาะทาง
ต้องกอดถังไปเหรอ
อ๋อ
เอาไม้กระดานมาทำไอ้นี่เหรอ
เอาอันนี้ไปใช้เออฉลาดมาก
โอ้
<laughs> อย่า
อุ้ยใครผลักอ่ะ
<laughs>
ไม่
ใครผลัก
ยตกไปทั้งไม้เล
เกิดใหม่เก่งมาก
ย
มา
ใครผลักเบบี
เออ
เบบีน่าสงสารดูตาจ่องๆของเบบีเลย
เราต้องลากไปดีๆตาจ่องจ่องอันนี้โลกอนาคต
อะไรของมึงวะ
มันธีมโลกอนาคตมาตาจ่องจ่องอะไรวะ
อืมเด็กคืออนาคตของชาติไง
เอออ๋อ
เออ
เออ
ตีมันอะไร
ผู้เสียสละว่ะ
วะเออ
อุ้ย เลย
สุดยอดเดี๋ยวเราเอาตะถังไว้ตรงไหนตอนนี้เดี๋ยว
อะไร
หรือว่าต้องตั้งขึ้นตะแกรงขาวๆนี้ปะ
เอาถังไปทำอะไร ไม่ใส่ในนู้นเหรอ
ข้างบนนี้มีประตูอยู่อะ
โอ้มึงใจเย็นๆเบบีมึงอย่าเพิ่ง
แล้วท่อนี่มันไปไหนวะเนี่ย คือ
เอออ่ะอ่ะดึงไปแนน
มา
ไปจิกหัว
เออ
<laughs> ดึงหัวเบบี
เบบี หัวล้านด้วย
เดี๋ยวดี
<laughs> หัวไซเบอร์พัง
เราต้อง
เอียงตั้ง
ตื้อ
จับไว้ปะ
ได้ปะ
ต้องมีคนจับไว้เพราะว่าตั้งมันยากมากเลยอันเนี้ย
ๆเขาจับไว้
ไซเบอร์พังเหยียบหัวเพื่อนตลอดเลย
ๆตั้งตะวันวาดอยู่โรงเรียนยุวราช
เออ
เฮ้ย
ตั้งอะไร
เดี๋ยวจับไว้อ่ะใครสักคนปีน
อ่ะปีนไป
สองคนได้ไหม
เออได้ไอสัตว์เอาให้ขึ้นนะอ่ะ
เอาละ <laughs> โดดจากไกลๆโดดจากไกลๆ เออโอ้ฉลาดมากขึ้นทางนี้
เออ เออเก่งมากพีมเก่งมากเออ ไอ้เหี้ยไหลด้วย
สไลด์ <laughs> โทษ
โอ้ยเออ
yes
ถ้ามีสถิติคนตาย
โอ้โอ้นี่ไงท่อเอาท่อมาต่อ
เยอะที่สุด ก็เป็นเบบีแน่นอน
หรือเปล่านะ
ไม่ใช่
เออท่อนี้ไม่ใช่นี่หว่า
ใช่ใช่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ปะ
ต้องหาท่อเพิ่มอันนี้มันมีบันไดด้วยนี่เหมือนข้างบนจะมีท่อ
ข้างบนมีอะไรอ่ะ
นั่นไงพีมอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ ปีนบันไดขึ้นไปได้ปะ
เอาแล้วทำไมพวกแกมันไป save ข้างในแต่ทำไมเขาอยู่ข้างนอกอ่ะ
อีมึงขึ้นไปดิ
หรือว่าเขาต้องให้มีข้างนอกข้างในหรือเปล่า
โอ้ย อุ้ย อุ้ย
มันหลอกอะดิ
เจอผียักษ์ไอ้เหี้ย
นี่ตรงนี้มัน ตรงนี้มีประตูนี่ เอาโซ่ออกได้ปะเนี่ย
หนูไม่รู้หนูไม่ผิด ทำไมวันนี้มัน ลื่นไหลแปลก
ลื่นไหลแปลกๆด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะเราเก่งขึ้นไง
เรามีเขาเรียกว่า
ตอนเราไม่
ๆไม่ใช่หมายถึงแบบพอกดปุ่มเดียวแล้วมันถลายไปแบบ
เกิด
อ๋อ
เรื่อย
<laughs> นึกว่าเล่นลื่นไหล
โอ้มึงมันจุดไฟไม่ได้ มันเป็นแบบขดลวดอ่ะ
ข้างนอกก็ไม่มี
เอาไม้ตี
ข้างนอกมีอะไรปะกูตีแล้วมันไม่ออก
อะไร
ก็ทำไมพีมไปอยู่ข้างนอก
แล้วตรงนั้นมันมีไม้ตกเรื่อยๆป่ะ ตรงนั้นน่ะเห็นป่ะที่ไม้เกิดใหม่เรื่อย
เออว่ะ
เออมึงเอามาตีดิแสดงว่ามันสำคัญไอพีมยกมา
เฮ้ยเดอะแบก
ๆปากเลยปาก
ตีเข้า
เลย
ปากปาก
เฮ้ยหรือแกเอางอดงัดงอดงอดงอดได้
งัด เออ
งัด
แกดันมาให้แกดันมาเปิดประตูให้มันกว้างๆเออ
เออเออเออ
แล้วเดี๋ยวเขาจะแทง
เออ ดันเข้าดันออกอ่ะ
ไม้เข้าไป แล้วเดี๋ยวเขาจะแทงไม้เข้าไป
เอออ่ะ
อืม
เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอเมย์ดึงไม้ข้างล่าง
ดึงดึงดึงดิดึงเข้าไปได้ปะ ดึงเข้าไปหน่อย
โดนไหมอ่ะ จับไม่โดนนะ
เออมันเข้ามาแล้วนี่ ไม้
เออแล้วไงวะ
ยก
จับ
ยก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 ขึ้น
อ๋อ
ยก ยก
ติดติดติดไม้ฝั่งนี้หน่อยหนึ่งเออ
เออ เออ
เออเก่งมากทุกคน
finally เย
โอ้ยหน้าทิ่ม
้ เอาท่อกันเถอะ
เก่งมากทุกคนเก่งมากทุกคน
โดราเอมอนและท่อของเขา อึชอึชอึช อันนี้ต่อตรงไหนวะ
อันนี้เอ๊ะ
เดี๋ยวเราต้อง
มันสามรูอ่ะ
วางแผนกันดีๆเดี๋ยวนะ สามรูอะ
มันเอามาต่อกันเหรอหรือว่ามันอะไรเนี่ย
มันต้อง
ไอเนี่ยมันต้องเชื่อมสองรูนี้เข้าด้วยกันอ่ะ
เอ่อ
2,000 years later.
เขาพอจะรู้แล้วปะ
ยังไง
พลิกด้านอุ๊ย
ใช่พลิกด้านพลิกด้านก่อนพลิกด้านนี้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง เขาไปจับฝั่งนู้นกันแล้วเดี๋ยวเขากลับ เออมานี่อ๋อโอเค อืม
โอเค
นั่นแหละ แล้วอย่างไร
พลิกด้าน ไม่ให้ต่อนะ ก็เอาอันเนี้ย
อ่ะ
เข้าไปฝั่งเอาอันเนี้ยต่อ
อ่ะฮะ
ฝั่งนี้ให้มันไปฝั่งให้มันไอเนี้ยพลิกไปฝั่งนู้น
แล้วก็มาเชื่อมตรงนี้อ่ะ
ใช่ใช่เชื่อมฝั่งนี้ เข้าไป
เออ
โอเค
อ๋อ
หลังจากนั้นอันเนี้ย
เออแล้วก็เอาไอ้โค้งอีกอันนึงมาก็จบแล้วพี่ไม่ต้องแล้วเอาโค้งอันเนี้ยมาต่อก็จบแล้ว
แล้วรูเปิดอ่ะ
นี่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 เอ้ยอ๋อลืมเออไม่ได้นี่หว่า
แล้วรูเปิดอ่ะ ใช่ก็เนี่ยต่อแบบ
ได้ได้
อ๋อ
พีมา
นี่ไง
ได้เหรออ๋อ
ถูกแล้วต่อเข้าไป
เอาแบบพีมถูกแล้ว
อ๋ออ๋อโอเค อ๋อ
เนี่ยที่แบบพีมกำลังจะบอก
อ๋อไอ้เหี้ย
เออ โอ้โห puzzle ชัดๆ
เชี่ย
ฉลาดจัด
เปิดมาเร็ว
โอ้โห cyberpunk
เปิดมาสวยงาม
cyberpunk
cyberpunk อ่ะโอ้ใช้สมอง
ฉลาดจัด ฉลาดจัดจัด
โอ้ยเยอะอยู่
นะ เจเดินวิ่งไปเออเก่งมาก
โอเค อืมต้องรับท่อ รับท่อแล้วท่อจะคมขึ้นไหม
เออนั้นอืมกูต้องขำไหมนะ
ว้าจับเอ้ยเก่งมากเว้ย
ระวังระวังเฮ้ยเก่งมากเลย มา
<laughs> มาเอาท่ออุ้ยอย่าอ้าอย่าตกนะ
โอ้ยหล่นหล่น
อ่ะช่วยกันจับช่วยกันจับ
หล่นหล่น
ช่วยกันจับจับจับ
เออเออระวังนะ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 
ฮึบ เอ้ยท่อมันทะลุอ้า
เฮ้ยทำไมเธอโอ้ย
เออโอ้ ยเดี๋ยวกูวิ่งไปจับ
ไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยเร็วช่วย
ให้
ข้างบนเอ้ยเดี๋ยวเขาปล่อยเขาปล่อย
ช่วย ช่วยเร็ว
หนึ่งวัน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 หนึ่ง
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเออ
สุดยอดครับ
เก่งมากไป
เย่มาต่อท่อกันเถอะ
อืม
ใช่
อ่ะจับไว้แหละ
มึงไม่ทำให้มัน
ให้มัน
มันไหล
ไอ้นี่หน่อยเหรอไม่ทำให้มันไม่ชันกว่า
ให้มันชันน้อย
ถ้า
นี้หน่อยเหรอ
ลงอ่ะ
มันชัน
ถอยลงมาหน่อยไหม
มันชัน
ถอย
ดึง
ถอยลงมา
ลงได้ป่ะ
ถอยมาหน่อย
หน่อยไหม
ถอยลงอ่ะ
ดึงถอยมา
เออ
โอ้โอ้ยนี่มันดึง
เฮ้ย เยอะไปเยอะ
เน้นมันดึงเข้าเน้นดึงเข้าเราเน้นเน้น
โทษ เออ โอเค
ถอยถอยถอยเน้นถอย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 หน่อยถอยหน่อย
อ่ะถอยอีก
เอาถังไหม ไม่ต้องเหรอ
กลับแล้วถอยเน้น
ถอยอีกอุ้ยอุ้ยอ่ะจับจับเอาทีมใจเย็น
นึงใจเย็นๆก่อน
จับแล้วก็ถอย
เออเออ
เออ
เออมันจะได้ชันน้อยลง
เออ เออชันน้อยลงหน่อย <laughs> แต่
เออไอ้เหี้ย
ทางมันทางมันก็ เดี๋ยวเราต้อง
<laughs> ทางมันก็ขรุขระ
ให้มันตรงตรงไหมให้มันตรงตรงไหม
ดึงอีกหน่อยไหมอ่ะ
เนี่ยให้มันตรงตรงไหม
ยกยกเขาขึ้นมายก
เออแล้วก็เนี่ยเดินขึ้นไปตรง
เอ
เออ
เนี้ย
อ
อืมใช่
ท่อตรง
มันสมองของทีม
ก็เอาท่อตรงต่ออันเดียวเหรอ
ท่อตรง
อ๋อต่ออันเดียวนะ
อืมท่อตรงต่ออันเดียว
อ่าเราเอาอันนี้มา อ๋อโอเคต่อเลยต่อเลย
อ่ะ
เออแล้วไงวะ
เออ
นั่นแหละกังหันข้อมูล
เฮ้ยมันหมุน
กังหันหมุนแล้วก่อกังหันกัน
อ๋อแล้ว
ขึ้นกลาง
เถอะ
ไงวะ
หันขึ้นกลางหัน
เออไม่ใช่มันหนัก
โอ้
เพื่อ
เกินอีก
ย
โอ้
ตาย
ว้
ยจับจะจับหัว
ห่า
ายไอ้
โดเรมอน
ต้องเกาะตรงสูงสูงเปล่าวะ
อ้าโอ้
เฮ้ยมีท่ออยู่ข้างบน โอ้ยโอ้ยตายหากันหมด
มันสั่นมากอะเมื่อกี้
โอ้โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ขอผ่านหน่อย
มึงถอยหลังเออเออ
อ่าโอเค
มาช่วยดึงตรงนี้ไหม
เออ
เออเออดึงดึงมาแนนดึงมาดึงดึง
เออแดะนั้นเออสวย
เนี่ยแหละ เออแล้วมันก็จะมา
เออเออ
สวยสวย
ต่อนี้
เออเอออะไรวะเนี่ย
ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย
อ่ะกูปล่อยก่อนอ่ะ
เนี่ย ก็เอาเนี้ยต่อนี้ โอ้ยโทษ
เออมันต่อไม่ได้
เดี๋ยวออกไปข้างนอกแบบ
มึงจับไว้เออจับไว้จับไว้เออ
ต้องเอาเนี้ยมา
นั่นแหละโดนแจ๊ดไป
อ๋ออย่าเพิ่งเอาไอ้นั่นมาชนเลยแนนมันยากเออได้วะ
นี่ไง เดี๋ยวแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ต่อเข้าไป
เออ อ่ะไอ้ มาจุดอ่ะต่อ
เบบี
ไอเด็กไอเด็กทำงานหน่อยเด็ก
โอ้ย
หมุนเออ
อย่าแย่งงานเด็กดิ
เออปึ๊กเลยดึงปากเข้าให้
เออเออมึงทีม
ไซเบอร์พังไซเบอร์
เออเอา
พระเอกเข้า
พัง
ปากเข้า
มาแล้วไอ้
ไซเบอร์
ให้เ
สัตว์
พัง
แย่งงาน
เออ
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 ออ
เอ
เออ
อย่าแย่งงาน
อ
แล้วทีนี้อันนี้อะไรต่อ
ได้ไหมอ่ะ
อันนี้ก็หมุนอัตโนมัติ
แล้วไง
หมุนวื้อแล้วไปไหนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงมันมีไฟมันมีประกายไฟ
อุ้ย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 มีประกายไฟ อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแตก
โอ
เฮ้ยโดนเหวี่ยง้ไปไหนก็ไม่รู้
แตก
เราต้องปรับ
อ่ะ
อ้าว
เฮ้ยอ้าวจบแล้วเหรอ
เอาจบแล้ว
จบแล้วเหรอไอ้ด่านนี้ไม่มีกระโดดเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่หูฟังดูเลย
เขาน่าจะเพิ่มด่านซะหน่อยนะเขามีกี่ด่านเนี่ยสงสัยจัง
นะ
ไม่รู้นะ
อันนี้มันช่วยบังแดดได้เหรอ
เอ้ยไม่ได้ว่ะ
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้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 อุ้ยอยาก reset อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยงั้น ฝนกลับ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  อ้าวแล้วอันนี้มันไว้ทำอะไรวะ
เออหรือว่ามันช่วยได้นิดหน่อยหรือเปล่า
อุ้ยตก
เดี๋ยวเขา
มันช่วยชะลอเหรอ
ต้องช่วยชะลอหรือเปล่า
มันอาจจะต้องหาอะไรไปคิวหรือเปล่า
สองข้าง
ขอลองขึ้นข้างบนหน่อย
โอ้ยโทษโทษ
เล่นชิงช้าไหม
โทษโทษ
ตรงนี้มันเดินได
โอ้ย้แขนติดเหรอแขนติดอ่ะ
แล้วไปไหนอ่ะ
แขนติดอ่ะ
ติดมือกูเองแหละ
เอ้า
อ่าฮะ
โอ้ยมึงทำกูลื่นหล่นนะกู
แกต้องเอา
อ่ะโดดโดดโดด
ตรงนั้นมีไม้อ๋อตรงนี้มันมีไม้เดี๋ยวเอาไม้ใส่ตะแคงเออเราตกมาแล้วเอาไม้ใส่ตะแกรงเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนเพื่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเขาเอาไม้มาบังแดดที่ตะแกรงให้
มึง มึง น้ำแข็งมันเหลือก้อนหน่อยเดียวเองอ่ะ
<laughs> หรือจะ reset checkpoint จะดึง
มึงโหลดไหมเออรี checkpoint ไหม
ไม่เป็นไร
reset checkpoint ไหม เดี๋ยว reset checkpoint ก่อน
รี checkpoint ไหมอ่ะรี checkpoint ก็ได้
<laughs> อ่ะ
อันนี้ฝั่งขวา
ค่อยๆกระดึ๊บไปพร้อมกัน
หนึ่ง เออเออ ไปยังเขาก็ดึบแล้วนะ
เออ
อ่ะกระดึ๊บต่อฮะ อุ้ยอุ้ยโดนแดดนิดนึง
จะเอาน้ำแข็ง
โอ้ยแนนใจเย็นเออเออเขาค่อยๆกระดึบเออ
โอเคเดี๋ยวนะตรงไหนคือร่ม โอเคค่อยๆกระดึ๊บ
ถึงยังอ่ะ
มาถึงแล้วอ่ะเขากระดึ๊บมาแล้วกัน
มันต้องย้ายฝั่งไม้เหรอ
โอเคถึงที่ร่มแล้ว <gasps> จะตกตกตกอ้าเขาตกน้ำแข็งไป
งั้นระวังระวังระวังอ้า ว
<laughs> เดี๋ยวกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เพื่อนต้องเอาไม้ไปต่ออีกฝั่งนึง
ว่า
ไม่ไม่แล้วทำไมเราเอาแผ่นไม้แปะไว้บนน้ำแข็งไม่ได้เหรอ
เออเออเอาดิเอาดิ
<laughs> มันได้ปะ ลองดูดิ
เอาดิเอาดิ
มึงลองดิเด็ก
อุ้ยเด็ก อนาคตสดใสความคิดดี
ตกตกนะ
เออเออยกไม่ขึ้น <laughs> เราต้องยกหน้ายกหลังอ่ะ
เดี๋ยวละ ว่าโอเค
อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเขียนติดหัว
<laughs>
โอ้โอ้มึงก็คลิกเมาส์รัวๆคลิกเมาส์รัวๆเออ
กูใช้เงยแขนขึ้นอ่ะ
Come on baby
ของกูใช้คลิกเมาส์รัว
โอ้ขอโทษ
โอเค
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยน้ำแข็ง เลยเลยเลย
อ้าเขาตกเขาตกเขาตก <laughs> เออเอ้ยมันติดเลยเหรอ่ะ
เป็น
ขออภัย
สตาร์ทอัพที่มีดีแค่ไอเดียแต่ทำจริงไม่ได้
อ๋อ เอออาจจะได้ก็ได้ แต่ว่ามันจะลากน้ำแข็งยังไง
ไอเดียดีแต่ว่าไม่ทำกำไร
อ่าตก
เอ้ยอันนั้นเป็นไม้ที่สั้นกว่า
อ๋อเออเอามา เออเออเอาลากออกมานิดนึงไหมให้มัน โอ้โอ้อ่ะอ่ะเอาหัวถอยมา โอ้โอ้โอ้ติดอีกแล้ว
ช่วยจับหน่อยดิโอเค
แล้วก็จับน้ำแข็งไปพร้อมกับ
ๆแป๊บหนึ่ง
จับข้างหนึงจับน้ำแข็งข้างหนึงจับไม้
ไม้ เดี๋ยวนะ <laughs> จากความ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างหนึ่งจับน้ำแข็งข้างหนึ่งจับไม้โอเค
ดันมาดันไม้มาหน่อยดันไม้มาหน่อย
โอเคเดิน
เออได้
อ่าเดินไป
เดินไป แต่กูเดินดู
คนเดียวไหวไหมน่ะ อ่า
ช่วยกันหน่อยดิ
เออ
เออไม้มันจะไปไว
เออมาโดนด่าเลยสัตว์
เอ้ยความคิดดีมากเลยไอเดียเมื่อกี้สุดปัง
เออสวยไป
เออเป็น
ฉลาดว่ะ
เอาไงต่อ
ก้อนแล้วก็มาต่อตรงนี้
ปีน ไปปีนอ่ะโอ้ยโทษโทษโทษกูเกะกะโอ้ยไปหาแป๊บนึง ขอโทษที่เกะกะนะแต่ใจเย็น
โดนหนีบ
ๆมึงเหมือนน้ำแข็งมันกำลังละลายอยู่ข้างในนี้เลยอะ
อ่า
เพราะว่าแบบมันเจอแดดหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยเด็กมึงอย่าเพิ่งดันกู
น้ำอยู่ตรงนี้ไม่นะ
คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ปะ
ไอ้เชี่ยได้เหรอวะเคสนี้
เออ เลือกเกิดไม่ได้จริง
ใช่ไหม
ๆเออไอเกาะอันนี้ได้ปะ มันไปไม่ได้เว้ย
ตายแล้วรอบหนึ่ง
ทีมไปไหนอ่ะ
มาเกิดใหม่
เขาเกาะอันนี้ได้
อืม
มาเกิดใหม่ก็อ้าว
ด้วยทุกคนเอ้ยนี่ทุกคนเอาไอ้นี่ลงมาได้
อุ้ย อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เขาเกาะ
เอาลงมาได้แล้ว
ไหนอ่ะ
ไง
เหรอ
เออนั่นแหละทางนั้นแหละ
อ๋อ
มันต้องกระโดดแล้วไปเกาะแล้วมันจะหล่น
อ๋อมันหล่นเหรอ
อ๋อ
เออกว่าจะได้ อุ้ยขออภัย
โอ้ยแนทแนทตูดกู
ไปตรงไหนต่อเออนั่นแหละฮะเอานั้นลง
ไม่ได้ไปทางนี้เหรอ ทางไหนอ่ะ
เป็น ทาซานอันนี้มันโหนไปไหนได้บ้างอะ
เออ ทำไงวะ ไม่รู้อ่ะเอาลงแล้วไงต่อวะ
ทุกคนเขาเป็นทาซานอยู่
เล
เดี๋ยวเขาโหนไปฝั่ง
ย
ทางไปได้ไหมบูเบล
นู้น
ข้างล่างอะมีแต่ว่ากูเลยไอสัตว์กูเลย
เบลทางนั้นไปได้ไหมอ่ะ
อ้า
ถ้ามัน
เออคือ
ตก
เท่กว่านั้น <laughs> เรียบร้อย
มันต้องเป็นทาซานต้องเป็นทาซานอุ้ยตกตกตกอย่างจริงจังไหลโอ้บายบาย
แก
ขึ้นได้แล้วกูขึ้นได้แล้วแต่ว่ากูจะไปยังไงเนี่ยไอสัตว์อ๋อนี่ไงนี่ไงได้แล้ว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 ได้
มันต้องถลายตัวปะ
อุ้ยมีสี
แล้วได้
เฮ้ย
แดง
แล้วได้แล้ว
เฮ้ยสุดเท่เดี๋ยวนะขอขึ้นก่อน
เฮ้ยแนนแนนมาเร็วมาถ่ายไว้แนนวิธี
<laughs>
เดี๋ยวรอด้วยทุกคน
ปีศาจ
มันต้องแปะ
ทุกคนทุกคนหยุดทุกคนทุกคนขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ
นี่ไงเท้าเดี๋ยวมันควบคุมยังไงอะ
มึงเอาตีนแตะสีดำมึงเอาตีนแตะสีดำ
ไม่
อ่ะกระดึกกระแดกกระดก
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปค่อยๆไป <laughs> โอ้ยเขา
อ่ะ
เอา
ควบคุมไม่ได้อะ
มันก็มาได้นี่
เออมันไปได้ใช่ไหมเมย์
ใช่ มันไปได้
แต่ว่ามัน อ๋อมันต้องกระโดดสินะ
แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
มันต้องอย่างนี้ป่ะ เออมีสไลด์เปล่าด้วย
มันไม่ถึงจริงด้วยอ่ะมันต้องสไลด์ไปแหละ
เออ
สไลด์รอบเดียวแล้วไปปูน
ปืบปืบปืบเราต้องกระโดดกระโดดบูเบลขยับให้มัน
เฮ้ยขอเกาะหัวไปด้วยขอเกาะหัวไปขอเกาะไป
มาทางนี้อ่ะ save แล้วอ่ะ เอามาเกาะมา
ขอเกาะไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกาะ
ขอไป
เลยเลย
เขามา
ด้วย
เลยอีเหี้ยกูออกจากนอกเส้นทางโอ๊ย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 
เกาะเขามาเกาะ เออ เออเออเออ
ไม่ถึง
อ้าว
กูออกนอกเส้นทาง
จับจับ กระโดด
แนทอย่าทิ้ง
ต้องไปช่วยมั้ย
แนท
มุมกล้องมุมกล้อง
เบนช็อต เบนช็อตออฟเดอะเด
ไอ้เหี้ย
ทุกคน
เหี้ยเน้นตัวสั่นเลยอะ
เน้นคอขาด
โดเรมอนคอทะลุแล้ว
เปิดแล้วนะ
สภาพเขาดูอเนจอนาถมากเลยเฮ้ยทุกคน เขากำลังจะขึ้น
นั่นไหล
โอ้ยขำ
อะไรอ่ะเล่นด้วยเล่นด้วย
เหงื่อออกแบบไม่ไหวอ่ะสว่านนี่
ระเบิดปะ
เออนี่ไงเออ จะโดนทับในสามสองหนึ่ง
เออเนี่ย
ปีด
เออ
เออ
เราข้ามไปไหนอ่ะ
ข้ามไปฝั่งนู้น
มันไปได้จริงเหรอ
เขาว่าได้
เอง โอ้ย
ต้องปีนป่ายกันเล็กน้อย
ไอ้เหี้ยแล้วกูมาเกิดอะไรในนี้เนี่ย
เอ้าตกอีกแล้วอ่ะ
ฝนตกอีกแล้ว
โอ้ย ก่อน
โอ้ยตกอีกแล้ว ช่วยด้วย
โอ้ยไม่
เอือ
ตกอีกแล้วอ่ะ
ถึงว่ะ
คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนๆลองยี่ห้อ
ทำไมคนเราเลือกเกิดไม่ได้ ตกอีกแล้ว
ว่าฉันก็เลย
อะไรของมึงวะ
กดเบอร์โทรไป
ไอ้เหี้ยขากูเป็นอะไรมึงขากูหายไปข้างนึงอะ
ตรงนี้คือลื่นมาก
มึงอะขากูหายไปข้างนึง
แล้วฉันช่วยอะไรได้บ้าง
เฮ้ยเขาทางออกมันอยู่ข้างหน้าเรา
โอ้ยโอ้ย
อยากไปด้วยอยากไปด้วยรอด้วยรอด้วย
โอ้ยโอ้ยรอแป๊บนึง
โอเค รีบปีนตามมาเร็ว
กูตายอีกแล้วอะ
ใครโดดลงไปก่อนโกรธ
โอ้ยอีเหี้ยทำไมต้องให้กูเกิดตรงนี้วะ
ผมยังไม่โดดผมยังไม่โดด
ฮึบ
เอ้ยผมขึ้นมาถึงตรงนี้ เย้
เฮ้ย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 
เควินตามมาทุกคนตามมาเร็วยืนรออยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้วิวเป็นไงไม่ค่อยสวยว่ะ เรายืนรอตรงนี้แล้วกัน
อะไรวะ
แนนถ้าเราพลิกตัวนี่เท่ากับเรามีโอกาสตกได้เราไปยืนตรงนู้นไหม
สู้ นั่นดิ อ่ะโอเคได้ อย่าระวังตกนะ
โอ้ยมึงทำไมกูสอบไม่ได้วะ
ตรงนี้มันก็ลื่นได้เบา
แป๊บนึงนะ
สู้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 
อะไรของแม่งวะ
สู้สู้สู้
ทำไมวันนี้มือมันเปรี้ยวๆวะ
เราใช้มือเยอะเกินไปป่ะ
โอ้
3 วันติดแล้วเนี่ย
ยอะไรเนี่ย
อย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันหันหน้ามันเดินเองเว้ย
มันเดินเองเกาะดินไว้ เกาะดินสู้สู้
ถึงยังอ่ะเหนื่อยแล้วอ่ะ
สู้ สู้ ไม่ชอบท่าเนี่ยสู้ มือหนึ่งจุ่มดินอีกมือหนึ่งชู
เออ เออ
สู้เนี่ยที่เขายืนอยู่แต่ก็ทางออกแล้ว
ถึงยังอ่ะ
เมย์สู้อีกนิดเดียวทางออกอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
มึงไปกันก่อนก็ได้นะแต่กูว่านะกูไม่น่าไหวและไอสัตว์
<laughs> ไหวดิ ไม่เมย์
ยังไม่ตก
ตายเยี่ยม
ยังอยู่
ฉันยังอยู่ ฉันยังอยู่
โอ้
คืน
ยอย่ายอมแพ้
ก็ฮึบ ฮึบเออ นั่นแหละ สู้ สู้ สู้แล้วก็มาตรงนี้ ชูมือแล้วก็โดดมาทางนี้เลย
โอ้ยโอ้ยไม่ขึ้น
โอ้ย
<laughs> จับไว้จับ ต่างคนต่างคว่ำหน้า มีหิมะตกด้วย
บลูบลูสุดๆครับ
ไอ้เหี้ยตกอีกแล้ว
สู้สู้อุ้ยโทษ
ถึงว่ะ
เออแนนอย่าผลัก
ชูมือไม่ได้
<laughs> อย่าผลัก
<laughs> โทษโทษโทษ แล้วแกล้งตายแล้วมันไอ้นี่ไม่ได้มันชูมือ
แต่เราก็กระโดดกันทั้งอย่างนี้แหละทั้งที่จับมืออยู่กระโดดถอยหลัง
อ๋อเราต้อง หันไปทางเนี้ย อ๋อถอยหลัง
กระโดดถอยหลังเหรอ
อ่ะ
อ่ะอ่ะไอสัตว์มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไป
มา
เอ้ยลืมมันต้องเกาะพื้นอยู่อ้า
ไป ไอพี่มันไปไหนวะน่ะเออ
เออ
เอ
จับกันไว้
เอ๊
เย
เอโอ้ย้
โอ้ในที่สุด
เอ้
โอ้ย
ย
เออ เอ้ยนี่มัน
อุ้ย
เออ
นี่มันจุดเริ่มต้นเหรอ
เออไม่จุดเริ่มต้นอย่าบอกนะว่าด่านหมดแล้วอะ
เริ่มต้นที่หิมะตก เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย
แต่นี้มีหิมะ
เอ้ยเราทำ achievement กันไหมมันต้องมีไปยืนบนหัวรูปปั้นป่ะ
โอ้ยโอ้ยค้างค้าง
ต้องเกาะยังไงถึงจะไปยืน
ไปด้วยไปด้วย
มันมี achievement
ต้องทำเหรอ
แนนไม่สายเก็บ achievement ใช่ไหม
แบบพีเจียนนะ <laughs> เออแต่แบบเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
เอ้ย
ไอเกมนี้มันน่าจะเก็บยาก
ตรงนี้มันมีนั้นด้วย
โอ้โอ้
ปึ๊บ
โอ้ไม่ไหวต้องไปตรงนั้นป่ะ
ไหนอ่ะยืนยากจัง
เขาก็ต้องขึ้นจากข้างหลังง่ายกว่าป่ะ
อืม
ฮึบเอ้ยยืนได้แล้วแต่ไม่เห็นจะมี achievement ขึ้นเลยอะ
ชื่อ อืมได้ปะ อ้าวเน็ต
<laughs> อะไรครับเนี่ย เขาว่าไม่น่าใช่แล้ว
เอาแม่คืนละกูเหนื่อย คืนละกูเหนื่อยไปดีกว่า
อย่าเหยียบหัว
ฮึบ
ช่วย
เมติ
ทุกคนช่วยด้วย
เมติดจริงจังมาก
มันติดอะ มันขยับไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่นะ เอ้ยมัน ตัวแข็งไว้นะหรือว่าเมย์กำลังโดนแช่แข็ง
ไอ้นะ
เออ
เมย์แช่แข็ง
เออเกมจบแล้วจริงด้วย
ไปได้บ้างอ่ะกดวายเหรอ ฮึบฮึบ เฮ้ยออกไม่ได้อ่ะ
มึงดันมันมีแค่ทำลายรูปปั้นทิ้งไว้ให้สัตว์ทำเพื่อนกูเดี๋ยวกูด่าให้
ทำไมติดเอ้ยได้แล้วได้
เอ
อุ้ยออกแล้วออกแล้ว
แล้ว เอ๊ะไปได้
อ
ออกแล้ว
เอ๊
เก่งมาก
เออไป
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ้เด็กตาดำๆถ้าเราโดดไปเราจะวนไปด่านแรกใหม่ไหม
ไป เย ทุกคนมาทางออกกัน นั่นดิเราลองไหมเอาทุกคนจับมือกันต่อแถวเลยทางนี้มัน
ตรงนี้ จับมือ
ทางสั้นๆ
ต่อแถวไหม
คือเปิดแล้วเหรอ
ไอ้ทางสั้น
ต่อแถวไหมต่อแถวต่อแถวต่อแถว
ต่อต่อต่อ
กูจับหลังนั้นอยู่
จับหลังพิมพ์แล้ว อ่ะ
นะ
ไปลุย
พระอ้อมกูทำไม
มึงไปสิ
ละ
ไอเด็กไป
เดินเลยเอ้ยเอามือเขาจับึพื้นอยู่
ด งอ่ะ
Yet they can't fly and never will.
เลเวลวิว
เอ๊ะ
เอ้ย
เอ้ยจบแล้
เฮ้ยมันจบ
เครดิต
ว
อ่
แล้ว
เฮ้ยมันจบแล้ว
า จริงไหมเนี่ย
ได้ครบทุกด่านแล้วจริงเหรอ
เอ้
ใช่เราเล่นครบทุก
เก่งว่ะ
ย
ด่านแล้วไอ้สัส
ทำไมมันไวอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ ย ไม่นะ
เราสามารถจับกันเป็นรูปดาวได้ไหม
ไม่อีสัตว์อย่าหาทำ
จับเอ้ยมันจับ เอ้ยจับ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 
เฮ้ยมึงกูเอาตัวเคลงมาด้วย
ก็มัน ขี่
จะจับทุกคนอ่ะเอ้ย
อะไรนะ
มึงกูเอา
นำมา
ลงมาด้วยเห็นไหมเห็นกูข้างบนไหมไม่เห็นหรอก
ไหนแล้วมันเงยหน้าไปเอ้ยจับด้วยจับด้วยคนดิ
จับด้วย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 เออ
เอ้ยบูเบลลงมา เออ
จับให้มันเป็นรูปร่างได้ไหมอ่ะ
เรารักกันว่า ฮะ
เออ
จับให้เป็นรูปร่าง
ไม่เป็นไหนสัตว์ยากกูสิ
ถ้าปล่อยนี่น่าจะแบบหลุดเลยอะ
สี่เหลี่ยมก็ได้อ่ะ
สี่เหลี่ยมนี่ไงเราเป็นรูปร่างของก้อนอยู่
เออเราเป็นรูปร่างของมวลสาร โอ้ยกูอ่านไม่ทันหรอกนะกูบอกเลย
อ้า เน้นหลุดจากทุกคนไม่
อ้าแม่
โอ้
ไม่
ไม
ไม่
รอแนนรอแนน
อ้า
แม่
เน้นนำทุกคนไปแล้วโอ้ยเน้นจะชน
รอแนน
W เอ้ยเน้นนี่บน W
แม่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 
เออ จับทุกคน เออจับตีม
แม่มาแล้วแนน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 
เอ้ยเขาจะอยู่บน S รอเขาจะอยู่บน S รออ้าเออจับ
เดี๋ยว
เอ
จับเออ
อแนนแนน
ไอ้จับไม่ได้ดิ
จับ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 แล้ว
เออ
เออโอเคไป
แล้วเมื่อกี้เราก็จบไปแล้วแบบที่ <laughs> ตัวอัดดับไป
มันตัดอ่ะ เย้
เออ เราจบหมดทุกด่านแล้ว
เย้ มึงไอ้นี่อ๋อเออไม่เป็นไรหรอกเออช่างมันเถอะเย้เอาจบของทุกด่านแล้วทุกค้
เย อะดีใจดีใจ
น
จริงเหรอแล้วเราหมดทุกด่านแล้วจริงเหรอ
ใช่เขาค้นแล้ว
จริงไอ้สัตว์
เพราะงั้น
ลองกดดูดิมันหมดแล้วนี่
ใช่มันหมดแล้วเพราะงั้นเกมต่อไปที่เราจะเล่น
กดตรงไหนอ่ะ
ก็คือ
ไอมอนปาเต้
เย้ซึ่งรอให้มัน
มาแล้วเหรอ
ว่า
ขายก่อน
เออกว่าจะลองขาย
อะไรนะ Animal Party ว่า
มันยังไม่
ก็กว่าจะรอลดราคาอีก
ชื่อเกม
เออใช่มึง
เออเอ้ยเล่น Fall Guys ก่อนไหมแต่ว่ากว่ามันจะลดราคาก็เกมหน้า
สู้
คือเกมที่เราซื้อ
เกมที่ลดราคา
ใช่เกมที่ลดราคาแล้วก็
อืมใช่
เราจะซื้อ
เกมรถแรก
ตาดิวไง
มาเล่น อะไรนะ
มีปะ จะตาดิวกันไหม
<laughs> Stardew เออ
ยังไม่มีอ่ะ
น่าสนใจ
ยังไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
ลดยังอ่ะ
เวล
มันยังไม่ลดว่ะ
มันลดบ่อยมากแต่ว่าช่วงนี้ไม่ลดแล้วไอ้นี่มันปาร์ตี้น่าจะอีกนานอ่ะเพราะว่ามันดู
เออ
เออ
แบบ
เออยังไม่ release
กว่าจะออกกว่าจะลด
ยังมันยังดูไม่เสถียรเลย
เออใช่ไหมหรืออาจจะเป็น Fall Guys เรานักตก
ก็น่าจะอีกนาน เออแต่ก็อยากเล่นฟอร์กายนะ
เออเขาอยากเล่นมากเลย
การ
นักนัว
นัวแบบตุบตับมากเพราะมันแบบมีคนอื่นด้วยอะ
อืมใช
นี่ไงเรา
เออ
่
ก็จัดราศีภาคเราเป็นฟอร์กาย
เออน่าสนใจ
เออ บอก เพื่อน
มีอะไรอีกไหมนะที่เราจะพูด
ใครวะ ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้วบาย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 ทุกคน
เย้
บ๊ายบาย
ทางคนดูเจอกันเกมหน้าครับผม
บายบายมันเห็นป่ะ
บาย
บ๊ายบา
ว่าบายบาย
บาย เออบาย
มันเห็นไหม
ย
บายสองคนนี้บายบา
บ๊ายบา ย
บายบา
ยเย
เอ้ย้เอ้ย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 ขอฝากเพลงใหม่ของแบ็คฮยอนด้วยนะคะทุกคน
ย
โอเคค่ะฝาก
เย่ ไป
ทีแมนดาวถ้าเธอรักฉันจริงได้โปรด
เย
ฝากเพลง Amusing Bar ของแบ็คยอนด้วย
ทิ้ง้ฉันไป ได้โปรดเธอนี้
น้องออกเพลงใหม
ฉันไป่ อู้แซ่บจัง
ขายมันจะขายยังไงแล้วไอ้เหี้ย
ขยับคุณ บายบาย
บาย
บ๊าย
ไปแล้ว
บายโอเคจบคลิปด้วยดี
บาย